วัวกลับมาแล้ว เย่เย่ ออกไปไล่ทุ่ง เปิดประตูรอ ถึงไหม จะถึงไหม แวะอีก แวะอีก ดูซิจะเดินถึงบ้านกี่นาที อยู่หน้าข้างหน้า แวะอะไรกันนะ ดูไก่ก็มารอหน้าบ้านเนี่ยไก่มารอ มารอเข้าบ้าน เสียงรถไถ พี่ไม้ เห็นพี่ไม้ไกลๆไหมคะ เดินมาแล้ว กว่าจะถึงบ้านออกไปแต่เช้า นี่จะหกโมงแล้ว แวะกินข้างทางอีก ตัวเล็กตัวน้อย ไก่มารอแล้ว เข้าบ้าน หนึ่งตัวเดินเข้าไปแล้ว ลูกทุ่ง ตัวใหญ่มาก แล้วก็ลูกๆเดินตาม ตาเดียวไล่มา ไปแล้วตัวเล็กสี่ตัวสามตัว กินน้ำหิวเดินทางไกล ตามด้วยอีแม่แม่ ไป แวะกิน ตาเดียวเข้าแล้ว พี่ไม้ โอ้ย ฝากกดไลค์กดติดตามให้สมฤทัยฟาร์มบ้านสวนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ